ปากมีแดงค่ะ สวัสดีนะคะ มาหาแนวกิน มีหยังให้เฮากินเนาะ มีแต่บักม่วงสุก อยากกินตำเส้นข้าวเปียก สิตำเส้นข้าวเปียกกินก่อน ตำเส้นข้าวเปียกจ้ะพี่น้อง โอ้ ผักบุ้งเราก็มีอีก ไม่ต้องไปเก็บ บ่ต้องไปเก็บ ผักบุ้งกะหล่ำเรามีนะคะ ใส่กะหล่ำ ได้มะนาว ไลฟ์ไม่รู้ว่าจะมีคนมาดูไหมนะคะ เพราะน้องติ๊กไม่ได้บอกใครนะว่าน้องติ๊กจะมาขึ้นไลฟ์ทางนี้ เดี๋ยวนะ น้องติ๊กไม่รู้ เล่นไม่เป็นแล้ว จำไม่ได้แล้วว่ามันแชร์ไปไหนได้บ้างนะ แชร์ไปทางนี้ก็ได้ กลับมาแล้ว <laughs> น้องติ๊กแชร์ไปไม่รู้จะได้ไหม <laughs> งงตัวเองมากเลย เนี่ย ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นานทางนี้ ไม่รู้ไปกดตรงไหนอะไรยังไงบ้าง ขอบคุณ เราจะตำเส้นข้าวเปียกกันจ้ะพี่น้อง มันไม่มาแล้ว โอ้ยตาย หนูงงมาก เปิดไฟก่อน เปิดไฟก่อน โอ้ย โอ้ย ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้เขามีอะไรให้เล่นบ้างเนาะ สวัสดีนะคะ โอ๊ย ตายแล้วพี่น้อง มันบอก ใช่ไหม โอเคค่ะ อุ้ย ทุกคน น้องติ๊กไม่เคยไลฟ์ทาง ไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว ไปหากิ๊บก่อนได้ปะ ลองมาดู เช็คหลังบ้านอะไรก็ยังไม่ถูกเลยทุกคน เอ๊ะ มีไหม มีกิ๊บให้มัดผมไหม อุ้ย ทำไมมันมัว ไม่รู้เน็ตจะดีไหม เดี๋ยวนะ ไม่รู้หนูแชร์ไปไหนบ้าง ไม่รู้มันไปหาเพื่อนไหม <laughs> ที่แชร์ไป อุ๊ยตาย งงตัวเองมากเลย แล้วมันต้องไปเปิดอะไรตรงไหนยังไม่รู้เลยนะ เอาก่อน เอาก่อน ทำไปก่อนเนาะ เด็ดผักบุ้งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวกินตำใส่หอยดอง อ้าย ใครมา เสียเจ เธอ เขามาแล้ว เธอไปตามเพื่อนให้หน่อย ไม่รู้เขาขึ้นเป็นไหม เออ ไม่รู้ขึ้นถูกขึ้นผิดอะไรยังไงอะ หญิง ไปเรียกเพื่อนให้หน่อย <laughs> มาช่วยฉันด้วย <laughs> เขามาแล้ว โอ้ย ยังดียังเห็นข้อความเธอเจ <laughs> หญิง ฉันจะไปเช็คหลังบ้านฉัน ฉันก็ไปไม่เป็น ตามใครอีก เออ ก็ตามมาเยอะๆ นั่นแหละ ตามให้หมด <laughs> มีใครยังเล่นบ้าง <laughs> มีใครยังเล่นบ้างก็ไปตามมาให้หมด <laughs> ฉันงงมากเลย งงกับตัวเองมากเลย <laughs> ฉันงงมากเลยนะหญิง ใครอีกวะสัน ตามไอ้ลิงนำ ตามไอ้ลิงนำ แชร์หาไอ้ลิงให้แน่ แชร์ แชร์ แชร์ออกไปให้หน่อย แชร์ แชร์ เธอ <laughs> มีใครที่ทำตรงนี้บ้าง แชร์ออกไปเลย <laughs> ให้เขามาดูคนผีบ้า หญิง ของฉันมันติด มันเป็นสีแดงแหม ตรงคำว่าสร้างรายได้ แต่ว่าฉันไม่รู้ว่ามันยังใช้ได้อยู่ไหม เออ ฉันเช็คหลังบ้านไม่เป็นอ่ะ เดี๋ยวฉันจะดูแล้วก็ค่อยๆ เช็คอีก <sighs> อะไรนะ ตามไอ้รักมา เออ ตามใครก็ตามเหอะ ตามมาหมดนั่นแหละ ตามพี่รักมาขึ้นด้วย ไม่รู้พี่รักจะมาไหม <laughs> มาแล้ว ใครมาอีกคนนึง <laughs> ทุกคนมาช่วยหนูขำหน่อย <laughs> มาช่วยขำหน่อย <laughs> ขึ้นไม่เป็น ไม่รู้ว่าเขาต้องกดตรงไหนอะไรยังไง เออ กำลังสิตำเส้นข้าวเปียกกินพี่น้อง หนูกำลังจะตำเส้นข้าวเปียกกิน <laughs> เพราะว่าทำช่องฟ้าเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่ารอโคเข้าอยู่เนาะ รอโคอยู่นะ อันนั้นยังไม่ได้เนาะ ไม่รู้ว่าตรงไหนอะไรยังไง สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายน้องได้เด้อ แม่นไผ แม่แสบ สวัสดีค่ะน้องติ๊ก สวัสดีค่ะ อุ๊ย ขอบคุณนะคะแม่แสบที่แวะเข้ามาหาน้องติ๊ก น้องติ๊กไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว น้องติ๊กก็เลยขึ้นไม่เป็น เปิดโคก็ไม่เป็นค่ะ จำได้ไหมเนี่ย จำได้ค่ะแม่แฝด แม่แสบจ๋า จำได้ค่ะ จำได้ น้องติ๊กว่าจะกลับมาทำตรงนี้ให้เสร็จเนาะ แต่น้องติ๊กไปเช็คหลังบ้านไม่เป็นเลย <laughs> เข้าอะไรก็ไม่เป็นเลยตอนนี้ <laughs> เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเลยค่ะทุกคนจ๋า <laughs> กลับมาแล้วแข็งแรงแล้วนะคะ <laughs> แข็งแรงแล้วค่ะ กลับมาแล้วค่ะ <laughs> แต่ว่าจะไปเช็คหลังบ้านแล้วก็จะไปเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะ น้องติ๊ก พี่เปลี่ยนชื่อช่องใช่ไหม เออ นั่นแหละ <coughs> น้องติ๊กก็เปลี่ยนค่ะ น้องติ๊กก็เปลี่ยน น้องติ๊กเปลี่ยนแล้ว น้องติ๊กก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มีใครขึ้นบ้างนะ เออ แล้วน้องติ๊กก็ไปเช็คหลังบ้านอะไรก็ยังไม่เป็นเนาะ ตอนนี้กำลังสู้ๆ จ้า สู้ๆ ค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่แวะมาหาน้องติ๊ก นี่ค่ะ <laughs> อีหยังก็ ทางนี้ยังเปลี่ยนแต่ อะไรนะ ทางนี้ยังเปลี่ยนแต่ยังไม่เปลี่ยนใจ หืม อีเจเธอนี่ ป่วนฉันได้ทุกที่ หนูขึ้นทางอันนั้นเนาะ แอปฟ้า นางก็ไปกวนหนูทางแอปฟ้า หนูมาแอปนี้นางก็มากวนหนูอยู่แอปนี้ <laughs> นางก็ไปไล่ให้หนูบอก ติ๊กขึ้นมาไลฟ์ทางนี้บ้าง เธอไลฟ์แต่ทางนั้น <coughs> พนาเสียเจแมน <coughs> แล้วก็มีอันนั้น มาดามดำเนาะ ไปเล่นด้วยนะ ทางนู้น คนที่มีอันนั้นแอปฟ้าหนูนะ เขาก็จะเล่น เขาก็จะไปทักหนู พวกพี่ๆ เขาหลายคนอยู่ ก็ไปทักทางนั้นกันค่ะ เพราะว่าน้องไม่ได้ค่อยได้เข้ามาทางนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็จะเริ่มแล้วค่ะ เพราะว่าทางนู้นเสร็จแล้วนะคะ ทางนู้นก็รอโคเข้าเนาะ น้องติ๊กก็เลยกลับมาทำตรงนี้แล้วก็ทำแอปดำไปด้วย อะไรนะ ไปตามเพื่อนมาเสี่ยเจ เออใช่ บอกเสี่ยเจไปตามเพื่อนให้อยู่ เพราะว่าเมื่อกี้หนูขึ้นไปแล้วรอบนึง แล้วมันเป็นแบบว่าแชร์หน้าจอให้เพื่อนขึ้นด้วยอะไรของมันไม่รู้อะไรนั่นน่ะ หนูก็เลยลงแล้วก็ขึ้นใหม่ ยังไปลบคลิปนั้นออกไม่ได้ <laughs> เมื่อกี้ไลฟ์นิดนึง <laughs> ลอง ใช่ ให้เพื่อนเจไปตามเพื่อนมาเยอะๆ ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ <laughs> บอกนาง นางก็บอกไม่รู้ วันนั้นบอกให้เรามาไลฟ์ทางนี้ <laughs> ขอบคุณนะคะที่แวะมาหาน้องติ๊ก สบายดีนะคะ สบายดีไหม ทางนี้ฝนเพิ่งหยุดตกค่ะ ฝนเพิ่งหยุดตก เน็ตค้างไหมก็ไม่รู้เนาะ <coughs> ฝนเพิ่งหยุดตกเย็นฉ่ำเลยค่ะ น้องติ๊กจะล้างผักก่อนนะ น้องติ๊กจะตำเส้นก๋วยจั๊บค่ะ นี่ เตรียมผัก เตรียมผัก เตรียมพริก เติมน้ำก่อน ใช่ บอกเสี่ยเจ นางก็ขำ ไม่ได้ขึ้นนาน มีเพื่อนมาแค่คนสองคนนี่ก็ดีใจแล้วอะ <laughs> พี่ทำงานก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ แม่แสบ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาทักทายน้องติ๊กนะ แม่ว่าหยังเกาะ แม่น ฝนตกฉ่ำเลย <laughs> เส้นก๋วยจั๊บ อยู่ๆ ก็อยากกิน อยากกินตำเส้น อยู่ๆ ก็อยากกินตำเส้นนะ อีเจ๊ไปตามเพื่อนให้ฉันหน่อย <laughs> เพื่อนลืมหมดแล้วมั้ง เพื่อนลืมหมดแล้ว คนนี้เป็นใคร เธอมาทำอะไร แบบนี้นะ ใช่ไหม เดี๋ยวนะ มันก็สิเวียนเวียนหัวเนี่ยจักหน่อย ไม่รู้เขามีงานอะไรนะ ตองแต้งตองแต้งหลายวันแล้ว จะไม่เคยได้ไปเลย แป๊บ ลืมเฟซลัก อ้าว วันนี้ไปส่องเขียดก่อน วันนี้จะไปจับเขียด อะไร ฝนตก ตกอยู่นี่ก็ตก <coughs> ฝนอยู่นี่ก็ตก หญิงเธอจะกินกับฉันไหม ฉันตำพริกก่อนนะ ปิดไมค์ตรงไหนปิด มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวมานะ พี่น้องจ๋า คุณแม่เปิดน้ำในห้องน้ำ ลวกผักอยู่จ้า ลวกผักก่อนนะคะ ดูเส้น น่าจะได้แล้วนะ ไปก่อน สัญญาณไม่ดี น้องติ๊กกำลังจะตำเส้นก๋วยจั๊บ ไม่ได้ไลฟ์ทางนี้นานแล้วเนาะ ก็จะเงียบเหงา เงียบเหงานะคะ อ่ะ เป็นไลฟ์ใหม่เหรอ น่าจะลงเนาะ ลงตรงไหนล่ะทีนี้